ชมมนต์โอม ชาแนลนะฮะ นะตอนนี้ลุงช่างก็ นะฮะมาช่วยงานนะฮะชาวบ้าน นะอยู่ที่วัดป่าห้วยบงบ้านสรศรีนะฮะ
เขาสร้างแต่ภาพผมยังว่าเขาบ่สร้างภาพเขาได้ จ่าเป็นผู้หมวดหรือจ่า ครับ จ่าเป็นหมวดแล้วใช่ไหมจ่า ยังครับ จะเป็นหมวดเลยนะเป็นยูทูบเป็นแบบเป็นจ่าเลยจะเป็นหมวดแล้วครับ
ดังมาแล้วนะคะ
ครับครับ ปลอดภัยจ้ะ
ไปไหนจะรีบไปไหน กลับแล้วเหรอก
ลับแล้วเนี่ยวันอาทิตย์
บ่าย 3ก่อนค่อยกลับ
ฝากลุงเลยมาด้วย
คิดไปแล้ว
แล้วฝากลุงไว้
กลับมาแล้ว กลับก็กลับที่วัด
ครับผม
กินข้าวกินน้ำมา
อาบน้ำเข้าห้องน้ำหลายอย่าง บอกแล้วให้มาเที่ยง
เหมือนผู้อาวุโสเนาะ ปลูกต้นไม้ไว้แล้วเนี่ยเหมือนรู้อย่างนั้น
นั่นเลย
ปลูกไว้ล้อม
แสดงว่าวางแผนไว้แล้ว
แล้ว
เรียกว่าอะไร
ทำที่บรรจุอัฐิ แท่นแล้วก็เอา อัฐิมาวางไว้
กำลังจะถามอยู่ว่า
ชาวบ้านเรียกธาตุ
ธาตุอ๋อ ภาษาชาวบ้านทาง นี้นะฮะทางภูไทยเขาเรียกธาตุ
พออย่าเข้าไปช่วย ไม่เป็นไรอยู่เลยลุง
อย่านะอย่า
อย่าห้ามอย่าห้าม
อย่าหยุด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 
ปูกระเบื้อง
ปั๊บไอ้คนตุ่นเราครับคนตุ่นมันต้องปั๊บจับระดับ
ขอความเป็นของนายช่างใหญ่ปูกระเบื้องด้วยวันนี้
ปูได้บ่ครับ บ่แห้งนะผู้ใหญ่
เอากล้องเร็วมาช่วยจับหน่อย
ไม่รู้ลุงใช้ครีมเลยหน้าใสใส
ดีครับ
ไม่ได้ จับภาพน้อย เห็นเหรอ เห็นอะไรหรือเปล่า
จริง
นะฮะถ้าเรามองนะไปด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นว่า นะก็จะมีนะฮะที่บรรจุอัฐิ
ชาวบ้าน
นะของชาวบ้านนะฮะ
ชาวบ้านแต่เพื่อน
ก็นั่นหน่อยเขามีตั้ง
เขาเรียกว่าอะไรแบบนี้
อัน ที่อัฐิ
คือ ที่อัฐิแต่ว่าไทยเขาที่อัฐิแต่ว่าบ้านเราว่าที่เก็บกระดูกที่เป็นธาตุ
อัฐิ กระดูก อืม อืม
ธาตุแต่ละ
แต่ละคนแต่ละคนไป
คนแต่ละคน
ใช่
ของชาวบ้าน
มีโทรศัพท์เยอะโทรศัพท์น้อยอะไรก็ว่ากันไป
ของชาวบ้าน
ขนาดก็แล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่
นะฮะแล้วแต่ขนาด
ขนาดถ้าคนรวยก็มีหลังคา
อ๋อ
บางบ้านก็เอาไว้เป็นโกดน้อยๆเนาะเอามาวางวางไว้
แต่ฝั่งนั้นก็จะเป็นป่าช้า ชาวบ้านบอกว่า
อืม
พระที่มาอยู่ตรงนี้ได้นะคือแบบ
เก่งมาก
เก่งมากเพราะว่าอยู่ติดกับป่าช้า
อืม อืม
วัดที่ไหนก็มีแต่ป่าช้า
วัดป่าบ้านบง
เรียกว่าพัฒนา
ดาดา ดาดาถ้าเจ้าเดินผ่านเขาจะอยู่อย่างนี้ เนี่ยเขาจะทำอย่างนี้
ที่ทำอะไรนะ
ธาตุ
ธาตุ
บรรจุอัฐิหลวงปู่
ที่ทำธาตุ
อันนี้จะเป็นพื้นฐานไง
แท่น
เป็นแท่นหรือว่าเป็นฐาน
แท่น แท่นหรือฐานแล้วก็จะ ปูกระเบื้องได้ยินเมื่อกี้
แล้วจังหวะอยู่ใน อะไรนะ
พุ่ม
มีพุ่มดอกไม้นะต้นไม้หลายรอบนะฮะพอดีเลยเหมือนกับว่า นะจะเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมนะลงตัวนะฮะ
คนมาหาน้ำมาเติมลุงในคน ครับ เทถามเลยนะ
ยังไม่ได้ซื้อ
ยังนะครับยังไม่รู้จะเอา เผื่อให้เจ้าภาพ ฝากพ่อด้วยนะครับ ฝากพ่อด้วยนะครับ อ๋อ ผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้ขนาด
ไม่ต้องห่วงชาวบ้านเยอะ
ครับครับ
ถ้าบอกนี่ปุ๊บมันคนละบาทมันก็พอแล้ว
เออใช่
พอบอกคนละบาทไม่มาคนละบาทหรอกคนละร้อยนะพอบอกคนละบาทใช่ไหมถ้าบอกเอาช่วยคนละร้อยไม่อยากทำเยอะ
เออคนละบาทได้
บอกคนละบาทพอ มันเหลือนิดเดียว แต่ให้บาทนี้ก็น่าเกลียด ถ้าร้อยหนึ่ง เข้าไปผมไม่ได้ดูไลน์เดี๋ยวบอกเข้าไปหมดเลย หมดเลยไม่เหลือเลยเหลือแต่แอดมิน
ฝนจะลงแล้วกัน น่าได้ครับ
ขาดอะไร เอาพยางคุมไม่ได้เหรอ
ได้
กันฝนเนี่ย
ไม่ใช่ อย่างเขาเมื่อแล้วบอก
เดี๋ยวเอาไปลงกว่า
หจก.คูโบต้า ปิติแทรกเตอร์สาขาบ้านม่วงนะฮะนี่นะครับ สร้างศาลาหรือว่าหอกลอง หอระฆังนะฮะ ถวายวัดป่าห้วยบงนะฮะ นะงานสวดอภิธรรมนะฮะก็จะมีถึงวันที่1เนาะนะฮะ โดยวันที่30นะวันพรุ่งนี้วันจันทร์เนี่ยนะฮะ ก็ลุงพลป้าแตนพร้อมด้วยยูทูบเบอร์และ FC นะฮะร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะฮะกับ คุณผู้ชมนะและ FC TP ทั่วโลกนะที่นะร่วมบุญกันเข้ามาแล้วนะครับผมนะ ท่านใดที่มีความประสงค์นะอยากจะร่วมบุญกันมานะก็ยังพอมีเวลาเนาะนะครับ นะผ่านช่อง YouTube ทุกช่องนะมีเบอร์โทรมี ID Line นะหรือผ่านแอดมินของนะบริษัทมนโอมก็ได้นะครับผมนะ ถือว่าเป็นนะการร่วมบุญใหญ่นะครั้งสำคัญนะ ส่งหลวงปู่ลันดีศรีละสุโธ สู่สวรรค์นะฮะ ท่านเป็นพระที่นะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธานะของ นะผู้คนนะทั่วอำเภอบ้านม่วงเลยนะฮะ คลิปนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ